ดิฉันไม่
ค่ะ ท่านนายก เห็นข่าวอังเคิลกับกิ๊กมาลีว่อนทั้งเน็ตไทยเน็ตกัมพูชาเลย โอ้โห สวีทหวานแหววกับห้องนอนสีชมพู หวานหวาน แล้วเช็คกับ AI นะคะ เขาบอกว่าเป็นรูปถ่ายจริง ท่านนายกท่านไปคบหากับผู้นำที่ไม่ซื่อสัตย์แม้กระทั่งภรรยากับครอบครัวตัวเองอย่างนี้ได้อย่างไร คลิปของท่านนายกเขาจึงจงใจปล่อยซะว่อนไปทั่วประเทศไทย ทั่วกัมพูชาเลย ตรงนี้แหละก็ต้องถามท่านนายกกับพ่อท่านนายกว่าไปคบหากับคนแบบนี้ได้ยังไงคะ ท่านนายก